พระนางวิกตอเรียของที่ประเทศอังกฤษใช้ในการรักษาอาการปวดประจำเดือนของพระนางวิกตอเรีย สารกัญชาเองหรือคานาบินอยด์มีผลกับการทำงานของอวัยวะร่างกายมนุษย์แต่ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ค่ะควรหยุดใช้ทันทีแล้วปรึกษาแพทย์ค่ะเห็นคนนั้นเดินมาแล้วได้ยินคนนี้พูดแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น การใช้กัญชานะคะณปัจจุบันเรามีการใช้ในทางการแพทย์แต่ว่าถ้าเราจะย้อนกลับไปต้นกำเนิดเราเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วของมนุษย์ยุคถ้ำเลยเนี่ยค่ะเราพบว่ามีการใช้สุมกัญชาบริเวณท้ายถ้ำเพื่อในด้านของสุขภาพส่วนณอื่นๆถัดมาเนี่ยจริงๆแล้วในสมัยพระนางวิกตอเรียของที่ประเทศอังกฤษใช้ในการรักษาอาการปวดประจำเดือนของพระนางวิกตอเรียเพราะว่าด้วยตัวกัญชาเองเขามีฤทธิ์ในเรื่องของ anti inflammation คือลดการอักเสบอันนี้เป็นการใช้ตั้งแต่ดั้งเดิมจนมาณปัจจุบันเรื่อยๆค่ะจริงๆตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะคะเรื่องของกัญชาเนี่ยดอกเตอร์วิลเลียม วูดวอร์ดเป็นผู้แทนทางด้าน American Association Medical นะคะได้คัดค้านการที่สหประชาชาติเนี่ยจะหยุดการใช้กัญชาในเรื่องของการรักษาโรคและปรับให้เป็นยาเสพติดอย่างเดียวเพราะในการค้นพบเนี่ยเราพบว่าสารกัญชาเองหรือคานาบินอยด์มีผลกับการทำงานของอวัยวะร่างกายมนุษย์ไม่เพียงแต่ประเทศอังกฤษนะคะของไทยเองเนี่ยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราใช้ตำรับกัญชาในการรักษาโรคตำรับนี้มีทั้งหมด สิบหก ตำรับหนึ่งในนั้นนะคะคือเรื่องของการนอนหลับค่ะคือตำรับสุขไสยาช่วยในเรื่องของการนอนหลับตำรับในเรื่องของอาการปวดเมื่อยร่างกายนะคะคือตำรับน้ำมันสนั่นไตรภพซึ่งเจ้ากัญชาเนี่ยเขามีฤทธิ์กับร่างกายของเรายังไงอันดับแรกอยากให้เรานึกถึงก่อนว่าเวลาร่างกายเราสร้างสารสื่อประสาทสมองหรือการสั่งการจากสมองสมองก็จะมีเส้นประสาทแต่เวลาที่เส้นประสาทสั่งการระหว่างปมประสาทที่ต่อถึงกันจะมีตัวรับสำหรับการรับสารชนิดหนึ่งอันนี้คือเขาเรียกว่า endocannabinoid system ชื่อยาวมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วคือร่างกายเรามีตัวรับคานาบินอยด์ทั่วร่างกายเนี่ยแตกต่างกันกัญชาเนี่ยมีสารออกฤทธิ์ทั้งหมดเกือบห้าร้อยตัวแต่หนึ่งร้อยตัวในนั้นเนี่ยคือคานาบินอยด์คานาบินอยด์ของกัญชาเข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยเขาไปที่ไหนบ้างตัวรับหลักๆเลยคือ ซี บี วัน ซี บี วัน คือจำไว้เลยว่าเขาคืออันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่สมองค่ะ ซี บี วัน อยู่ที่ส่วนฮิปโปแคมปัสก็จะช่วยในเรื่องของความจำส่วนอะมิกดาลาชื่อเพราะมากเขาเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะรวมถึง cerebellum คือการเคลื่อนไหวของร่างกายตัวรับที่สองคือตัวรับ ซี บี ทู ซี บี ทู อยู่ที่ไหนเอา ซี บี วัน หนึ่งคือสมองไปแล้วเพราะฉะนั้น ซี บี ทู คืออวัยวะอื่นๆที่ไม่ใช่สมองตับม้ามนะคะอวัยวะข้างนอกเหล่านี้คือสารที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันนั่นเองภูมิคุ้มกันในเรื่องของการอักเสบการหลั่งไซโตไคน์อันนี้คือตัวรับ ซี บี ทู เพราะฉะนั้น ซี บี ทู เลยมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ อย่างที่บอกเลยว่ากัญชามีตัว active สำหรับร่างกายของตัวเรากว่า ห้าร้อย สารนะคะ หนึ่งร้อย สารจะเป็นกลุ่มกลมๆใหญ่ๆที่เรียกว่าคานาบินอยด์แต่ตัวเด่นของคานาบินอยด์เนี่ยคือสองตัวนี้ค่ะ ที เอช ซี แล้วก็ ซี บี ดี คำว่า ที เอช ซี เนี่ยแปลว่าเขาเข้ามาที่สมองตัวรับคือ ซี บี วัน เพราะฉะนั้นถ้ากัญชาที่มีสาร ที เอช ซี ที่สูงเขาถึงมีฤทธิ์กับระบบประสาทของเราค่ะส่วนกัญชาที่มีฤทธิ์ ซี บี ดี เด่นเขาจะไปจับกับตัวรับ ซี บี ทู receptor จะไปอยู่ในสารต้านการอักเสบอยู่อวัยวะภูมิคุ้มกันต่างๆจึงช่วยลดในเรื่องของความเจ็บปวดได้ค่ะถ้าเราเข้าใจว่าเจ้ากัญชาเนี่ยตัวรับเขาไปที่ไหนบ้างเราจะรู้ว่าทำไมเขาถึงออกฤทธิ์แล้วช่วยลดอาการต่างๆของร่างกายเราค่ะทีนี้เนี่ยสายพันธุ์กัญชาถ้าเราดูใบล่ะว่าไอ้เจ้าใบเนี่ยมันสายพันธุ์ไหนแล้วมันมี ที เอช ซี หรือว่า ซี บี ดี นะคะหลักๆของกัญชาได้มีสามสายพันธุ์สายพันธุ์แรกคือ Sativa สายพันธุ์ที่สองคือ Indica สายพันธุ์ที่สามคือ Ruderalis นะคะเจ้าใบลักษณะของ Sativa เนี่ยเขาจะเรียวยาวแล้วก็มีหลายแฉกตัวนี้คือ ที เอช ซี เด่นส่วนมากเนี่ยในแถบประเทศไทยเพราะว่าเขาชอบอากาศร้อนชื้นสายพันธุ์ที่สองจะดูลักษณะป้อมๆนิดๆนะคะคือใบอ้วนๆหน่อยกว้างๆกว่านะคะอันนี้คือ Indica ชอบที่มีอากาศเย็นสักเล็กน้อยนะคะอันนี้มี ซี บี ดี เด่นสุดท้ายคือ Ruderalis เป็นเหมือนชนิดผสมค่ะได้ทั้งร้อนได้ทั้งเย็นลักษณะใบของเขาจำนวนใบแฉกจะน้อยกว่าแล้วก็เรียวคล้ายๆกับ Sativa นะคะมี ซี บี ดี เด่นเช่นเดียวกันค่ะ คำถามที่ถามบ่อยมากคือกัญชากับกัญชงเนี่ยเขาเหมือนกันไหมเขาต่างกันยังไงนะคะสายพันธุ์กัญชามีสามสายพันธุ์หลักคือ Sativa Indica Ruderalis กัญชงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของ Sativa นะคะแต่ลักษณะต้นเขาก็ไม่เหมือนกันสารออกฤทธิ์เขาก็ไม่เหมือนกัน คือถ้าเป็นใบของกัญชง เขาจะมีจำนวนแฉกที่เยอะกว่า ประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉกเลย แต่กัญชาแฉกเขาจะน้อยกว่าประมาณ เจ็ด แฉก ลักษณะใบของกัญชงจะเรียวกว่า เล็กกว่า แล้วก็จะเรียงตัวห่างกันมากกว่า ต้นของกัญชาเขาจะเป็นต้นที่เล็กไม่เกิน สอง เมตร แต่กัญชงนี่คือสูงมากไปจนถึง หก เมตรเลยก็ได้ค่ะ สารออกฤทธิ์ของกัญชงที่ต่างไปจากกัญชานะคะ ที เอช ซี เนี้ยมีน้อย ผลข้างเคียงที่ออกฤทธิ์ที่สมองเราก็น้อย แต่ ซี บี ดี จะเด่นกว่า ในตัวเมล็ดของกัญชงเองจะมีสารที่เรียกว่าโอเมก้าสาม ต้านการอักเสบ สารนี้จะพบได้เราจะเคยได้ยินปลาทะเลน้ำลึกในคนที่ทาน plant based diet สามารถใช้ hemp seed หรือว่าเมล็ดกัญชงเป็นสารสกัดเพื่อให้ได้โอเมก้าสามมากขึ้นได้ด้วย อีกหนึ่งอย่างของกัญชงเขาจะมีไฟเบอร์ที่ค่อนข้างเยอะเรานำมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นำมาทำเครื่องจักสานนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในสองอย่างของเจ้ากัญชงที่ต่างไปจากกัญชา คือมีโอเมก้าสาม แล้วก็มีเส้นใยมากกว่าค่ะ ข้อควรรู้ก่อนใช้กัญชานะคะ คือต้องเริ่มด้วยขนาดโดสที่ต่ำๆหรือน้อยๆก่อน เราค่อยปรับเพิ่มขนาดของยา เพราะว่าในตัวรับกัญชาของเราที่ชื่อ cannabinoid receptor แต่ละคนมีความ sensitive ที่แตกต่างกัน บางคนหนึ่งหยดรู้สึกเลยนะคะ บางคนสามหยดแล้วยังไม่รู้สึก แต่ถ้าคุณเริ่มใช้ไป แล้วเกิดอาการเหล่านี้ เช่น บางคนรู้สึกว่าเริ่มวิงเวียน มึนศีรษะ การเคลื่อนไหวเปลี่ยนไป มีความดันที่เปลี่ยน หัวใจเริ่มเต้นช้าลง ถ้าคุณมีสี่อย่างนี้นะคะ ควรปรับลดขนาด แต่ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ค่ะ ควรหยุดใช้ทันทีแล้วปรึกษาแพทย์ค่ะ คืออาการสับสน กระวนกระวาย รู้สึกวิตกกังวลนะคะ มีความประสาทหลอน เห็นคนนั้นเดินมาแล้ว ได้ยินคนนี้พูดแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้ค่ะ ถ้าเริ่มใช้แรกๆนะคะ มีคนอยู่ด้วย เพื่อคอยดูว่า เอ๊ะ เราโอเวอร์โดส เรามีอาการผิดปกติหรือเปล่า วิธีในเบื้องต้นนะคะ ที่ระบุในสถาบันกัญชาทางการแพทย์ หากคุณมีอาการเมากัญชา คืออาการไม่พึงประสงค์เยอะเกินไปค่ะ แรกๆที่แก้ได้ง่ายๆเลยนะคะ ข้างๆตัวเลยค่ะ คือดื่มน้ำเปล่าเข้าไปเยอะๆค่ะ อันดับที่สองคือน้ำผึ้งผสมมะนาว เหล่านี้จะช่วยในการเจือจางแล้วก็ลดฤทธิ์กัญชาได้ในเบื้องต้นค่ะ บุคคลเหล่านี้ สี่ กลุ่มค่ะ ที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้กัญชา หนึ่ง คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี สอง คือหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตร สาม คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเช่นตับไตบกพร่อง หรือมีเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ กลุ่มสี่ค่ะ คือกลุ่มที่ทานยาบางอย่าง เช่นยาต้านเกล็ดเลือดวาฟาริน หรือทานยาที่มีผลกระทบกับระบบประสาทสมองส่วนกลาง ต้องระวังในการใช้กัญชาค่ะ